Yeah, let's go.
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
คือโปรโมชั่นที่นี่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่บอลเขา ดูแลดีมากนะคะ ให้คำแนะนำตั้งแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่อง จนยื่นเรื่องสัญญาผ่านจนมารับรถคือพี่บอลให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายดีมากเลยค่ะโปรโมชั่นก็ดีด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็น
เพราะว่าลูกชายได้แน่ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้แล้วนอนหนูปลกแค่เป็นพอได้บ่นอน Baby I love
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันแล้วนะครับกับเพจนะครับมิตซูโปรแรงแต่งซิ่ง by บอลบอลนะครับวันนี้บอลจะมารีวิวตัวนี้นะครับตัวไททันแคปเตี้ยนะครับหน้าหล่อนะครับรุ่น GLX ราคาจะอยู่ที่ 637,000 บาทครับแล้วมาดูกันนะครับว่าบอล จัดโปรโมชั่นแต่งแบบนี้ให้กับลูกค้าเป็นอะไรบ้างครับเรามาดูกันนะครับ
แฟนอยู่ได้บ่ โอ้แล้วนอนหนูปลกแค่เป็นพอได้บ่นอน Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดที่โดที่โดที่ทงลำเส้นบ่ตกลงโต๊ะลงตรงเล่นตู้ที่บกเมื่อเห็นหน้ามนต์อะไรเกิดกับ
นี่นะครับ บอลก็จัดเป็นตัวแม็กแต่งซิ่งให้นะครับเป็นแม็กขอบ 18 นะครับพร้อมคาลิปเปอร์สีแดงครับให้ดูตัดกับตัวแม็กสีดำเป็นไงครับแต่งซิ่งไหมครับ และโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ กับโปรโมชั่นนี้เลยนะครับ ตัวแต่งแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะครับ ลูกค้าจองมาแค่ 1,000 บาท วันรับรถเตรียมมาอีกแค่900 บาทนะครับ ยังไงถ้าสนใจ รบกวนติดตามที่เพจมิตซูโปรแรงแต่งซิ่ง by บอลบอลนะครับแล้วมาจองกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผมบอลนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวการส่งมอบรถลูกค้านะครับแล้วก็จะมาสัมภาษณ์กันนะครับว่า ลูกค้าประทับใจตรงไหน
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ลูกค้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ
ครับผมน้องส้มนี่มาจากที่ไหนครับผม
มาจากจันทบุรีค่ะ
อ๋อแล้วขออนุญาตสอบถามหน่อยครับทำไมถึงมาออกรถไกลถึงปทุมธานีครับ
อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวส้มแจ้งก่อนคือโปรโมชั่นที่นี่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่บอลเขา ดูแลดีมากนะคะ ให้คำแนะนำตั้งแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่อง จนยื่นเรื่องสัญญาผ่านจนมารับรถคือพี่บอลให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายดีมากเลยค่ะโปรโมชั่นก็ดีด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นคือก่อนวันรับรถหวยออกนะครับ ส่งป้ายแดงมาให้ลูกค้านี่ครับป้ายนี้เลยนี่เลย
เฮ้ยเพิ่งออกไปเลย 1661
ใช่ น้องถูก
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มวันวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์องค์มงนกแต่ว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานมันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่าลูกชายได้แน่ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่